ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูแจ็คอีกครั้งในรายวิชาประวัติศาสตร์ ก็ยังอยู่ในบทที่ 3 นะครับ บรรพบุรุษของไทย เรื่องชาวบ้านบางระจัน เดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นยังไงเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ชาวบ้านบางระจันกลุ่มวีรชนของผู้กล้า ประวัติโดยย่อนะครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ก่อนที่จะเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองพระเจ้ามังละซึ่งเป็นกษัตริย์พม่า ได้ยกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา โดยกองทัพของเนเมลสิงหบดี ได้มาตั้งค่ายอยู่ที่เมืองวิเศษชัยชาญ แล้วให้ทหารนะครับออกปล้นสะดมเสบียงอาหาร และข่มเหงราษฎรชาวสยาม กลุ่มชาวบ้านที่บ้านบางระจันนะครับ ก็จะมี แกนนำของชาวบ้านประกอบไปด้วยนายจันหนวดเขี้ยว นายอิน นายแท่น นายโชตินายเมือง นายดอก นายทองแก้ว ได้รวบรวมกำลังชาวบ้านต่อสู้กับทหารพม่าอย่างเข้มแข็ง ผลงานสำคัญของชาวบ้านบางระจันนะครับ ในช่วงสมัยของสมเด็จพระเจ้าเอกทัตซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลสุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา พม่าได้ยกกองทัพใหญ่เข้ามาโจมตีกรุงศรีอยุธยาอย่างต่อเนื่อง และเข้าตีหัวเมืองรอบนอกมาโดยตลอดทำให้ตามหัวเมืองต้องทิ้งบ้าน หนีเข้ามาอยู่ในกรุงศรีอยุธยาจนบางแห่งก็ร้างผู้คนไปนะครับ บ้านบางระจันนะครับอยู่ในเขตเมืองสิงห์บุรี ซึ่งเป็นเส้นทางผ่านของทัพพม่า ชาวบ้านบางระจันทั้งผู้หญิงและผู้ชาย และชาวบ้านหมู่บ้านอื่นที่หนีทัพพม่าเข้ามารวมกัน ได้ร่วมแรงร่วมใจกันตั้งค่ายต่อสู้กับพม่าที่ยกทัพเข้ามารุกรานหลายครั้ง ชาวบ้านบางระจันต่อสู้กับทหารพม่าด้วยความกล้าหาญและเสียสละ แม้จะมีกำลังน้อยกว่า แต่ก็สามารถเอาชนะกองทัพพม่าได้ถึง 7 ครั้ง พม่าจึงได้ใช้ปืนใหญ่เข้าโจมตีซึ่งเป็นอาวุธหนักในสมัยนั้นนะครับสำหรับปืนใหญ่ มีวิถีการทำลายล้างที่สูงมาก ชาวบ้านนะครับไม่มีปืนใหญ่นะครับ มีแต่อาวุธที่ใช้ในครัวเรือน หรืออาวุธที่ใช้ในการเกษตรเท่านั้น ครับหลังจากที่พม่าใช้ปืนใหญ่เข้าโจมตีชาวบ้านบางระจันทำให้ชาวบ้านบางระจันพยายามขอปืนใหญ่จากกรุงศรีอยุธยา แต่ทางกรุงศรีอยุธยานะครับไม่ให้ เพราะเกรงว่าระหว่างทางอาจถูกพม่าชิงปืนใหญ่ไปได้ ชาวบ้านบางระจันนะครับ จึงต้องหล่อปืนใหญ่ขึ้นมาใช้เอง แต่เนื่องจากระยะเวลาที่สั้น และอุปกรณ์ในการหล่อนะครับมีไม่เพียงพอ ทำให้ปืนใหญ่แตกร้าวใช้การไม่ได้ จนในที่สุดค่ายบางระจันก็เสียให้กับพม่าเมื่อปีพุทธศักราช 1309 หลังจากต้านทานอยู่นานถึง 5 เดือน เมื่อชาวบ้านบางระจันนะครับ ซึ่งเป็นที่มั่นสุดท้ายก่อนที่ทัพทหารพม่าจะเข้าล้อมกรุงศรีอยุธยาสิ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนนะครับ กรุงศรีอยุธยาก็ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่านะครับ ถูกพม่ายึดครองไปได้ ครับวีรกรรมของชาวบ้านบางระจันนะครับ แสดงให้เห็นถึงความเสียสละอันยิ่งใหญ่ที่ชาวบ้านมีต่อบ้านเกิดเมืองนอนของตน ซึ่งปัจจุบันได้มีการสร้างอนุสาวรีย์และค่ายบางระจันไว้เป็นที่ระลึก อุทยานวีรชนค่ายบางระจันนะครับ จะตั้งอยู่ที่ตำบลบางระจัน อำเภอ ค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งภายในอุทยานจะประกอบด้วยอนุสาวรีย์วีรชนผู้กล้าชาวบ้านบางระจันนะครับ ที่รัฐบาลและประชาชนร่วมกันสร้างขึ้น เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณของวีรชนค่ายบางระจัน ภาพที่นักเรียนเห็นนะครับ จะเป็นภาพการต่อสู้ของชาวบ้านบางระจัน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าอาวุธที่ชาวบ้านบางระจันใช้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นอาวุธที่ใช้ในครัวเรือนนะครับ เช่นมีด จอบเสียมนะครับ หรือมีดที่ใช้ในการเกษตร หรืออาจจะนำสัตว์เลี้ยงนะครับ เช่นวัวควาย ม้านะครับ มาใช้ในการสู้รบกับทหารพม่านะครับ การต่อสู้ของชาวบ้านบางระจันนะครับ ใช้วิธีการลบแบบกองโจรนั่นก็คือลบไปปล้นไปนะครับทำให้ทหารพม่าเนี่ยพ่ายแพ้ถึงทั้งหมด 7 ครั้งนะครับ แต่ในครั้งที่ 8 ชาวบ้านบางระจันนั้นไม่สามารถที่จะต้านทานอาวุธนะครับ และก็กำลังของทหารพม่าได้จึงทำให้พ่ายแพ้ไปในที่สุด ครับก็จบไปแล้วสำหรับวีรกรรมของชาวบ้านบางระจันนะครับ ก็มาถึงใบงานที่ 8 นะครับ ให้นักเรียนทำใบงานที่ 8 นะครับ ให้เสร็จนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 ข้อย่อยนะครับ ข้อที่ 1 ถามว่ากลุ่มบุคคลที่นักเรียนเห็นในรูปนะครับ เป็นกลุ่มบุคคลที่ชื่อว่ากลุ่มอะไร ข้อที่2นะครับ ผลงานสำคัญของกลุ่ม ดังกล่าวนะครับ มีผลงานสำคัญต่อชาติบ้านเมืองอย่างไร และข้อที่ 3 นักเรียนนะครับ มีความรู้สึกอย่างไรต่อชาวบ้านบางระจันนะครับ ครับเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เขียนชื่อ นามสกุลชั้นและเลขที่ให้ครบนะครับ ครับก็หมดเวลาเรียนแล้วนะครับสำหรับในชั่วโมงนี้อย่าลืมทำงานนะครับ ตามที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จนะครับ แล้วเราพบกันในชั่วโมงต่อไปนะครับ วันนี้ครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ